พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า สรุปรวบยอดหนังสือยะโฮสุอา ผู้วินิจฉัย และประวัตินางรูธ สัปดาห์ที่ 9 โครงร่าง ชนชาติอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ และทุกคนทำตามสิ่งที่สายตาของตนเห็นว่าถูกต้อง ข้อพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่ 2 ข้อ 10 ถึง 18 บทที่ 3 ข้อ 7 ถึง 15 บทที่ 8 ข้อ 33 ถึง 35 บทที่ 10 ข้อ 6 ถึง 7 บทที่ 13 ข้อ 1 บทที่ 17 ข้อ 5 ถึง 6 บทที่ 18 ข้อ 1 30 ถึง 31 บทที่ 19 ข้อ 1 บทที่ 21 ข้อ 25 วันพฤหัสบดีและวันศุกร์ โรมัน 4 เราต้องถูกช่วยให้พ้นจากการล่วงกฎบัญญัติ และจากการเป็นผู้ทำการล่วงกฎบัญญัติ และกระทำตามสิ่งที่สายพระเนตรของพระเจ้าเห็นว่าถูกต้อง โดยการเชื่อฟังหลักการของการปรนนิบัติพระเจ้า ติโตบทที่ 2 ข้อ 14 มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ถึง 23 อาราบิก 1 การทำตามสิ่งที่สายตาของตนเห็นว่าถูกต้องนั้น เป็นการล่วงกฎบัญญัติ ผู้วินิจฉัยบทที่ 21 ข้อ 25 วงเล็บ 1 ความบาปก็คือการล่วงกฎบัญญัติ ดังนั้นการล่วงกฎบัญญัติก็คือความบาป หรือพูดในทางกลับกัน ความบาปก็คือการล่วงกฎบัญญัตินั่นเอง 1 โยฮันบทที่ 3 ข้อ 4 กอไก่ ใน 1 โยฮันบทที่ 3 ข้อ 4 การล่วงกฎบัญญัติ หรือไม่มีกฎบัญญัตินั้น บ่งชี้ถึงการไม่มี หรือไม่อยู่ภายใต้หลักการของพระเจ้าที่ใช้ปกครองมนุษย์ ขอไข่ การทำบาป คือการไม่มีกฎบัญญัติ การล่วงละเมิดกฎบัญญัติ คอควาย ในสายพระเนตรของพระเจ้า บุคคลผู้หนึ่งกระทำบาป เมื่อเขากระทำตามนิสัยและเจตนาของตัวเอง ดำเนินตามความตั้งใจของตัวเอง และกบฏต่ออำนาจของพระเจ้า งองู การล่วงกฎบัญญัติ คือการไม่ยอมรับและนอบน้อมต่ออำนาจของพระเจ้า จอจาน การล่วงกฎบัญญัติ คือการดำเนินชีวิตที่อยู่นอกเหนือจากหลักการที่พระเจ้าใช้ปกครองมนุษย์ และไม่อยู่ภายใต้หลักการนี้ ยุคปัจจุบันนั้นเต็มไปด้วยการล่วงกฎบัญญัติและการกบฏ ฉอฉิ่ง การล่วงกฎบัญญัติไม่เพียงเป็นการกบฏต่ออำนาจเท่านั้น แต่ยังเป็นการกระทำสิ่งต่างๆ ราวกับว่าไม่มีกฎบัญญัติ วงเล็บ 2 ไม่ใช่ทุกคนที่พูดกับเราว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรา ผู้อยู่ในสวรรค์ทั้งหลายเท่านั้น จึงจะเข้าได้ มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 11 วงเล็บ 1 ร้องออกพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เพียงพอที่จะทำให้เราได้รับความรอด แต่จะเข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั้น ยังต้องปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์อีกด้วย โรมบทที่ 10 ข้อ 13 บทที่ 12 ข้อ 2 มัทธิวบทที่ 12 ข้อ 50 เอเฟโซบทที่ 5 ข้อ 17 โกโลสายบทที่ 1 ข้อ 9 วงเล็บ 2 ในเมื่อการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย มีข้อเรียกร้องในเรื่องของการปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ จึงมีความแตกต่างกับการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า โดยการบังเกิดใหม่อย่างชัดเจน โยฮันบทที่ 3 ข้อ 3 บทที่ 5 กอไก่ การเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้านั้น ต้องผ่านการบังเกิดใหม่ด้วยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ บทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 13 บทที่ 3 ข้อ 5 ถึง 6 ขอไข่ ส่วนการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายนั้น ต้องอาศัยการดำเนินชีวิตตามชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 บทที่ 12 ข้อ 50 อาราบิก 3 องค์พระเยซูเจ้าทรงตำหนิผู้ที่พยากรณ์ ขับผี และกระทำการอิทธิฤทธิ์ในพระนามของพระองค์ เพราะพวกเขาเป็นผู้ทำการล่วงกฎบัญญัติ พวกเขาทำสิ่งต่างๆเหล่านี้จากตัวเอง ไม่ได้มาจากการเชื่อฟังน้ำพระทัยของพระเจ้า บทที่ 7 ข้อ 23 วงเล็บ 1 ในจักรวาลนี้มีหลักการอยู่2ประการ หลักการแห่งอำนาจของพระเจ้า และหลักการแห่งการกบฏของซาตาน กิจการบทที่ 1 ข้อ 7 ยสยาบทที่ 14 ข้อ 13 ถึง 14 กอไก่ เราไม่อาจปรนนิบัติพระเจ้าไปด้วย และเลือกเดินหนทางแห่งการกบฏไปด้วยได้ เราต้องหันจากหลักการของการล่วงกฎบัญญัติ และปฏิเสธละทิ้งหนทางแห่งการกบฏ มัทธิวบทที่ 28 ข้อ 18 ยูดาห์บทที่ 11 ขอไข่ การปรนนิบัติพระเจ้าเชื่อมต่อกับอำนาจของพระองค์โดยตรง ถ้าเราไม่จัดการกับเรื่องของอำนาจให้ดี การปรนนิบัติของเราก็จะมีปัญหาในทุกด้าน วงเล็บ 2 ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักษาการปรนนิบัติของเราไว้ ในหลักการของการนอบน้อมต่ออำนาจของพระเจ้า และน้ำพระทัยของพระบิดา กิจการบทที่ 1 ข้อ 7 มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 บทที่ 12 ข้อ 50 สัปดาห์ที่ 9 วันศุกร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ถึง 23 ไม่ใช่ทุกคนที่พูดกับเราว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าในอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรา ในวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากมาพูดกับเราว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าได้พยากรณ์ในพระนามของพระองค์ ยังได้ขับผี และยังได้กระทำการอิทธิฤทธิ์มากมายมิใช่หรือ ขณะนั้นเราจะประกาศแก่เขาว่า เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าทั้งหลายผู้ทำการล่วงกฎบัญญัติ จงถอยไปจากเรา วงเล็บมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ไม่ได้หมายถึงความเที่ยงแท้ของอาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลายในวันนี้ แต่หมายถึงการปรากฏของอาณาจักรที่จะมาถึงในอนาคต ถ้าจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ก็มีสองเรื่องที่เราต้องทำ ร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ การร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น พอที่จะทำให้เราได้รับความรอดได้ วงเล็บโรมบทที่ 10 ข้อ 13 แต่ถ้าเราจะเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เรายังต้องทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ด้วย ดังนั้นไม่ใช่ทุกคนที่พูดว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า จะได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย มีแต่ผู้ที่ร้องเรียกองค์พระผู้เป็นเจ้า และทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์เท่านั้น จึงจะเข้าได้ ในเมื่อการเข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย เรียกร้องให้เราต้องทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ด้วย นี่จึงเป็นเรื่องที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน กับการเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าโดยการบังเกิดใหม่ วงเล็บโยฮันบทที่ 3 ข้อ 3 ข้อ 5 เรื่องหลังนั้นเกิดขึ้นโดยการบังเกิดจากชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ ส่วนเรื่องแรกนั้นมาจากการดำเนินชีวิตโดยชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บบทเรียนชีวิตหนังสือมัทธิวหน้า 301 เลือกอ่านข่าวสารในมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ตรัสว่า พระบิดาของท่าน แต่ตรัสว่า พระบิดาของเรา ซึ่งหมายถึงพระบิดาของพระองค์เอง ในที่นี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าคล้ายกับจะตรัสว่า เราซึ่งเป็นทั้งบุตรมนุษย์และพระบุตรของพระเจ้า ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรามาตลอด ท่านทั้งหลายก็เป็นบุตรของพระเจ้าและพี่น้องของเรา ดังนั้นท่านก็ต้องเป็นสหายของเรา เลือกเดินทางเดียวกันกับที่เราเลือกด้วย ท่านทั้งหลายเป็นพี่น้องของเรา สหายของเรา และหุ้นส่วนของเรา ท่านกับเราเดินบนเส้นทางที่เหมือนกัน และทำตามน้ำพระทัยที่เหมือนกัน ท่านร่วมดำเนินชีวิตกับเรา ตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรา ถ้าจะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาเรา ก็ต้องเดินในทางแคบ พระบิดาของเราทรงมีน้ำพระทัยที่จะต้องทำให้สำเร็จครบถ้วน แต่ทางเดียวที่เราจะทำให้น้ำพระทัยนี้สำเร็จครบถ้วนได้ ก็โดยชีวิตของพระองค์เท่านั้น เราต้องเป็นอยู่ในชีวิตของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ และต้องเป็นอยู่โดยชีวิตนั้นด้วย การดำเนินชีวิตชนิดนี้มีเพื่อจะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดา องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ทรงรับรองคนเหล่านั้นที่พยากรณ์ ขับผี และทำการอิทธิฤทธิ์มากมาย ในพระนามของพระองค์ แต่ไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ วงเล็บข้อ 21 พวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นจริง ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่พระองค์ทรงเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นการล่วงกฎบัญญัติ เพราะไม่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระบิดาฝ่ายสวรรค์ สิ่งเหล่านั้นถูกกระทำไป โดยไม่สอดคล้องกับน้ำพระทัยอันศักดิ์สิทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าคล้ายกับจะตรัสว่า เจ้าพยากรณ์ในนามของเรา ขับผีในนามของเรา และทำการอิทธิฤทธิ์มากมายในนามของเราก็จริง แต่เราไม่เคยยินยอมให้เจ้าทำสิ่งเหล่านั้นเลย เราไม่เคยรับรองเจ้าเลย เพราะเจ้าทำทุกสิ่งที่ว่ามานี้อย่างล่วงกฎบัญญัติ เจ้าทำสิ่งเหล่านั้นในตัวเอง ในความปรารถนาของเจ้าเอง และทำตามจุดมุ่งหมายของเจ้าเอง ไม่ใช่ตามน้ำพระทัยของพระบิดาของเรา ดังนั้นแม้พวกเขาจะทำสิ่งเหล่านั้นในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า แต่เขาก็จะไม่ได้เข้าสู่อาณาจักรแห่งสวรรค์ทั้งหลาย แต่จะต้องถอยไปจากองค์พระผู้เป็นเจ้า คือไม่เป็นที่ยอมรับให้อยู่ในการปรากฏแห่งอาณาจักรในยุคหน้า ในการวิ่งแข่งนั้น ผู้แข่งขันจะต้องวิ่งในลู่ที่ถูกต้อง แม้ท่านอาจวิ่งเร็วกว่าคนอื่น แต่การวิ่งของท่านอาจไม่ได้รับการรับรอง ถ้าท่านวิ่งออกนอกลู่ของท่านเอง การวิ่งแบบนั้นอาจถือเป็นการผิดกติกา หรือการล่วงกฎบัญญัติก็ได้ ท่านต้องวิ่งแข่งโดยการอยู่ในระหว่างเส้นกำกับลู่วิ่ง นั่นคือต้องวิ่งอยู่ในทางแคบ ทุกวันนี้การงานของคนงานหลายคนในศาสนาคริสต์ก็ไม่ถูกจำกัดไว้ในเส้นกำกับลู่วิ่งฝ่ายสวรรค์ ในสายตาของเขาเองนั้นเห็นว่า เขาได้ทำสิ่งต่างๆมากมายในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น การงานของเขาเป็นการล่วงละเมิด เป็นการฝ่าฝืนเส้นกำกับฝ่ายสวรรค์ ดังนั้นการงานของเขาจึงเป็นการล่วงกฎบัญญัติ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น มีเส้นกำกับลู่วิ่งที่คับแคบ และการวิ่งแข่งของเราก็ต้องถูกจำกัดไว้ ถ้าเราวิ่งอยู่ในเส้นกำกับลู่วิ่ง ไม่ล้ำเส้น องค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงรับรองเรา วงเล็บ บทเรียนชีวิตหนังสือมัทธิวหน้า 301 ถึง 304